ชื่อเพลงว่าอะไร
โอเคค่ะ ก็อันนี้นะคะเป็นเพลงของอัลบั้มที่ 5 ค่ะ ชื่อเพลงว่า #Sukinanda นะคะ ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ซึ่ง
center
เพลงนี้นะคะก็จะเป็นการแฮชแท็กใช่ไหม ซึ่งจะไม่แฮชแท็กธรรมดาจะเป็นการแฮชแท็กบอกแอบชอบว่าแบบเราแอบชอบใครอยู่นะว่าแอบชอบเธออยู่นะ แต่ว่าเธอไม่รู้เลยค่ะ จะเป็นเพลงเกี่ยวกับความรักสดใสน่ารักเหมือนกันนะคะ
เพลงนี้มารินเป็น center ครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆค่ะ คือช่วงแรกๆมันก็จะแบบมีการแบบกดดันนิดนึง เพราะว่าเป็นเพลงเนี้ยที่เป็นเพลงที่รุ่นพี่ทุกคนแบบรู้สึกอยากได้กันมานานมากพอสมควรแล้วเหมือนกัน ก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ แล้วก็ดีใจเหมือนกันที่เหมือนว่าเราได้แบบก้าวขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งในการเป็นไอดอลค่ะ ก็จะทำให้เต็มที่นะคะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยค่ะ ฝากเพลง #Sukinanda ด้วยนะคะ
มีใครติดเต็มครั้งแรกบ้างไหม ขึ้นมาพูดได้เลยรู้สึกยังไงบ้างเดินขึ้นมาข้างหน้าเลย
ค่ะก็ ที่ได้ติดเซมบัสึเป็นครั้งแรกก็รู้สึกดีใจมากๆเลย แล้วก็เหมือนเป็น moment ที่เรารอคอยนะคะพอได้ติดเซมขึ้นมาก็รู้สึกดีใจมากที่ได้มาเต้นกับเพื่อนๆแล้วก็ได้มาทำหน้าที่ตรงนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีจิวกับอาหลีด้วยค่ะ แบบติดเซมครั้งแรกอาหลีรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจมากๆที่แบบว่าได้รับโอกาสจากทั้งผู้ใหญ่แล้วก็แบบพี่ๆที่ไว้วางใจนะคะ ก็เป็นการทำงานครั้งแรกของแบบรุ่น 5 เลยก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้มาทำอัลบั้มนี้ร่วมกับรุ่นพี่ทุกคนค่ะ
ใช่ค่ะ ก็รู้สึกเหมือนกันเลยค่ะ ก็ขอบคุณทั้งผู้ใหญ่แล้วก็ดีใจที่ได้มาร่วมแสดงนะคะ กับเพลงนี้เป็นกับรุ่นพี่ครั้งแรก
ใช่
มีใครอยากพูดความรู้สึกไหมคะ กลับมาติดเต็มอีกรอบหนึ่งเป็นไงบ้างเฟรม
ใช่ค่ะก็ในฐานะที่ได้อยู่มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็ห่างหายจากวงไปนานเลยแล้วได้กลับมาอยู่กับเพื่อนๆทั้งมารีนโยเกิร์ตแล้วก็เพื่อนๆรุ่น3รุ่น4รุ่น5รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะแล้วก็เชื่อว่าผลงานในครั้งนี้ทุกคนแฟนคลับทุกคนจะชอบแล้วก็น่าจะเป็นปรากฏการณ์ชุดสีชมพูค่ะของวง BNK ก็หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ฝากเพลง Sukinanda ด้วยนะคะ
เห็นว่าเพลงนี้แฟนคลับรอให้มาทำเป็นเวอร์ชั่นไทยนานแล้วใช่ไหม
ใช่
รู้สึกไงบ้างที่ได้เพลงนี้มาทำเป็นเวอร์ชันไทย อาลี
ก็ส่วนตัวก็เคยฟังเพลงนี้จากรุ่นพี่ AKB มาก่อนอยู่แล้ว เพราะว่าพี่ซาชิ AKB เป็น center ใช่ไหมคะ ก็รู้สึกว่าชื่นชอบเพลงนี้เหมือนกัน แล้วพอทีนี้ หนูก็ไม่คิดเหมือนกันว่า หนูจะได้มาเป็น center ในเพลงนี้เหมือนกัน ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเหมือนกันเลยค่ะ ดีใจสุดๆ คือ ก็อยากหวังว่าจะทำเพลงนี้ออกมาให้ดีๆ ให้เหมาะกับที่ทุกคนรอคอยเหมือนกันค่ะ
ความพิเศษของเพลงเนี้ยมันคืออะไรอ่ะ เอิญก็ได้
ค่ะจริงๆกิมมิคเพลงนี้ก็เหมือนชื่อเพลงเลยค่ะคือ #Sukinanda ใช่ไหมคะซึ่งจริงๆแล้วพวกเราก็จะมีกิมมิคอีกหลายๆอย่างเดี๋ยวรอทุกคนติดตามกิจกรรมของพวกเราอีกได้เรื่อยๆเลยค่ะบอกเลยว่าเพลงนี้ก็เป็นเหมือนแก๊งเพื่อนมาเมารวมกันเมากันว่าเฮ้ยเราแอบชอบคนคนนึงอยู่นะอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็บอกเลยว่าเพลงนี้อย่างที่น้องๆพูดกันว่าเป็นเพลงที่แฟนคลับทุกคนเฝ้ารอให้มาเป็นแบบมาอยู่ในไทยใช่ไหมคะแล้วก็ครั้งนี้ได้มาอยู่ในไทยแล้ว แล้วก็เป็นแบบชุด costume ที่หวานแหววมาก หวานตัดขากันเลยทีเดียว หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะคะ แล้วก็อีกอย่างวันนี้เป็นวัน first performance ของพวกเราด้วยนะคะเวอร์ชัน12 คนในประเทศไทยนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามพวกเรา #Sukinanda ด้วยนะคะ
วันนี้เราจะได้ดู MV ด้วยกันครั้งแรกใช่ไหม
ใช่
มีใครอยากเล่าแบบเบื้องหลังตอนถ่าย
ค่ะ
MV แบบแอบ spoil เล็กๆโมเน่ไหมโมเน่
โอ้คือ
เป็นไงบ้างถ่าย MV เพลงนี้
สนุกมากๆเลยค่ะ ได้ถ่ายที่ทะเลด้วย คือ BNK ไม่ได้ถ่ายแบบที่ทะเลมานานมากเลยค่ะ แบบว่าปกติจะแบบว่านานๆทีเป็นซิงเกิลฤดูร้อน แต่ว่าเพลงนี้ก็พิเศษมากๆเลยค่ะ ได้ไปถ่ายที่ทะเล แล้วก็ได้ใช้เวลาร่วมกับเพื่อนๆที่พัทยานะคะ2วัน2วันเต็ม2วันเต็มๆเลยนะคะทุกคนก็สนุกมากๆได้อยู่กับแบบว่า พี่ๆน้องๆหน้าใหม่ด้วยใช่ค่ะ ใช่แล้วก็หนูก็ดีใจมากๆค่ะที่จะบอกว่าใน MV คือมีอะไรที่ทุกคนคาดหวังแล้วก็รอติดตามอยู่แน่ๆค่ะ ใช่ไหมคะมารีน
L เป็นไงบ้างไปถ่าย
ก็อาจจะใช่ค่ะอืม
ค่ะก็รู้สึก ตอนไปถ่ายทำก็
L เพลง
ค่ะก็ตอนที่ไปถ่ายนะคะก็รู้สึกสนุกมากเลยค่ะเพราะว่าหนูเพิ่งติดเซมกับปามี่ที่เป็นเพื่อนสนิทครั้งแรกก็รู้สึกตอนถ่ายทำก็มีแต่เรื่องราวที่สนุกสนุกแล้วก็ได้ไปทำหลายหลายกิจกรรมที่เราชอบก็รู้สึก happy มากเลยค่ะ
ซินดี้ อ่า ตอนถ่าย
ก็
MV เป็นไงบ้างชอบ
สนุกมากๆเลยค่ะ แล้วก็ได้ติดเซมกับพี่มารินด้วย ใช่ก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้ติดเซมด้วยกัน แล้วก็การถ่าย MV ก็สนุกมากๆ แล้วก็ enjoy มากๆค่ะ อยากให้ทุกคนได้เห็นแล้วไวๆค่ะ
ใช่
ขอบคุณค่ะ
จริงๆ MV สวยมากๆเลยค่ะทุกคน ทุกคนน่าจะได้เห็นวิดีโอ character แล้วก็กรุ๊ปที่เป็นกรุ๊ปแบบกรุ๊ปใช่
กรุ๊ปรัว
เป็นแบบว่า feel ทะเล feel แบบใช่
สดใสมากและแต่ว่า
สุดๆ
แดดก็ร้อนมากเหมือนกันใช่
อย่างชุดเซมของปีนี้ดูหวานมากแต่ละคนแบบ รู้สึกไงกับชุดบ้างมีความพิเศษมีความแตกต่างอะไรกันไหม
มีค่ะของหนูเป็น center ใช่ไหมคะก็จะมีโบว์ใหญ่ๆตรงกลางหน้าอกตรงนี้ค่ะแล้วก็ที่เห็นชัดเลยก็คือหมวกค่ะเป็นหมวกที่ เหมือนเชฟตัวน้อยไหม <laughs> นี่ก็จะเป็นหมวกอันนี้
เหมือนอยู่นะเชฟตัวน้อย
เออใช่ค่ะแล้วก็จะเป็นในส่วนของกระโปรงด้วยค่ะ แล้วก็มีแขนเสื้อแบบเปิดไหล่กับ แขนตุ๊กตาแบบนี้ด้วยค่ะ
แขนตุ๊กตาค่ะ
ใช่แล้วล่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็แต่ละคนก็จะมี detail หางตาที่แตกต่างกันออกไปใช่ค่ะ
ไม่เหมือนกัน
ก็หวานแหววสดใสเหมาะกับพวกเรา BNK มากๆเลยค่ะ
ถูกต้อง
แล้วแบบแต่ละคนชอบชุดนี้กันไหมโยเกิร์ต ชอบไหมคะชุดหนูเป็นยังไงบ้างแนะนำชุดหน่อย
ชอบค่ะ ก็ชุดหนูจะเป็นหางม้าด้านนี้ค่ะ ก็รู้สึกว่าเวลาเต้นก็จะได้โชว์ขาด้านนี้ดี ก็สวยค่ะ แล้วก็มีท่าที่ต้องแบบเด้งตูดก็รู้สึกว่ากระโปรงค่อนข้างจะเหมาะกับการเด้งอยู่ประมาณนึงค่ะ
มาเลยมันเด้งเลยเหรอโอเค
เป็นแฟนพอดีค่ะ เป็นหมูเด้ง
<laughs> ถูก
ได้
เพลงนี้ท่าเต้นเป็นยังไงบ้างยากไหมเอ่ย
หนูว่าไม่ยากนะทุกคนสามารถเต้นตามได้แน่นอนใช่ไหม
ถูกต้อง
เดี๋ยว
ลองโชว์หน่อยเดี๋ยวให้สอนเต้นได้ไหม
ลองโชว์ไหม
โชว์นิดนึงไหม
ใช่
มันก็จะเป็นมือซ้ายคือยกขึ้นมาตั้งแบบนี้ ชูนิ้ว อะไรนางกับนิ้วก้อยขึ้นมา
นิ้วนางกับก้อย
มือขวาเป็น2นิ้วนี้ นิ้วชี้กับนิ้วกลาง แต่ลงไปก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ เสร็จแล้วก็จะหันไปฝั่งขวา แล้วก็1 2 3ซื้อแทงซื้อกีนันนะ
ชื่อแท็ก
พอ <laughs> นี่อ่ะ spoil แค่นี้พอ <laughs> ก็จะเป็นประมาณนี้แบบเข้ากับหมูเด้งมากเพราะก็ต้องมีการเด้งด้วย เด้งแบบถอยหลังอะไรอย่างงี้ค่ะ
แสดงว่าท่าเต้นก็คือ น่ารักสดใส
ถูกต้องท่าเต้นแบบว่าสดใสมาก แต่ว่าก็มีรายละเอียด detail เยอะเหมือนกัน
ใช้เวลารับท่าเต้นนานไหมกว่าจะ ชื่อวิ่งของพี่ ข้าวฟ่างก็ได้ข้าวฟ่าง
ใช้เวลารับท่าเต้นนาน
ไม่นานค่ะ เพราะว่าพวกเราเก่งแล้วก็ตั้งใจซ้อมมาก คือระหว่างการที่เรารับท่าเราก็จะมีการแบบเคาะ detail ด้วย เพราะว่า เราก็แบบว่า ปรับเปลี่ยนบล็อกด้วย เพราะว่าเมื่อก่อนมันเป็น 16 คน อันนี้เป็น 12 คนใช่ค่ะ ก็มีความสนุกสนานตลอดระยะเวลาที่ทั้งต่อท่าแล้วก็ตอนไปถ่าย MV เลย ตอนนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่เหมือนกันค่ะ เพราะว่าเราจะได้ first performance แล้วด้วย
ให้ดู MV พร้อมกันด้วย
ใช่ แล้ววันนี้จะได้ดู MV พร้อมทุกคนด้วย
ตื่นเต้นมาก
ฝากเพลงแล้วก็ฝากงานเย็นนี้ได้เลย
โอเคค่ะ ก็วันนี้นะคะเป็นวันที่แสดง first performance ครั้งแรกก็อยากให้ทุกคนมาดูพวกเรา 12 คนพร้อมๆกันนะคะ ก็จะสดใสน่ารักสดใสแน่นอนค่ะ แล้วก็ฝากดู MV ด้วยนะคะใน YouTube BNK48 ค่ะ แล้วก็สามารถรับฟังได้ทุก streaming platform เลยค่ะ ฝากเพลง #Sukinanda ด้วยนะคะ
Audio Jungle.